สวัสดีครับผมนิวจากอู่ เอ็น ที Garage นะครับ วันนี้ตอนเช้า เวลา เก้าโมงยี่สิบนะครับประมาณ เดี๋ยวพาไปดูงานกันนะครับ อันนี้ห้อง เตรียมพื้นนะครับ โอเคมีงานอะไรบ้างเนาะ ครับมีกันชนหน้านะครับ Toyota Corolla อันนี้เตรียมพื้นไว้แล้ว รอสีแห้งก่อนเดี๋ยวจะเข้าห้องพ่นนะครับ ช่างเตรียมพื้นก็ได้เตรียมพื้นทิ้งไว้แล้วนะครับ อันนี้คือสีที่พ่นเขาเรียกว่าสีรองพื้นนะครับ สีพื้น พอแห้งเสร็จทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะครับช่างเตรียมพื้นก็จะมาลูบเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวพาไปดูในห้องพ่นนะครับ ในห้องพ่นอบสีนะครับ อ๋อนี่ช่างอยู่นี่สองคน เป็นช่างนก กับช่างอูนะครับอตอนนี้กำลัง เก็บรอยนะครับนี้พ่นสีใกล้เคียง พอพ่นสีใกล้เคียงเสร็จนะครับก็จะบางทีมันจะเห็นมีรอยเล็กๆนะครับพอเห็นรอยเล็กๆเราก็จะต้องมาขัดเก็บรอย ไอ้อูอันนี้ห้องขัดเก็บรอยนี่ใส่โป้ โป้แห่งเร็วเนาะแม่นบ่
ครับผม
พอโป้แห่งเร็วเสียนี่กระดาษทรายเบอร์ใดครับผม
เบอร์หกร้อยครับ
ใช้เบอร์หกร้อยนะครับขัดเก็บ
ลูกลูก
อ่าขัดเก็บเรียบนะครับ พวกหลุมเล็กๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พ่นแล้วต้องพ่นสีเลยนะครับพอพ่น สีใกล้เคียงเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเก็บรอยนะครับแล้วก็จะมีบางทีก็จะมีรอยตามดรอยลักยิ้มเล็กๆช่างก็จะมาเก็บ พอเก็บได้ครบทุกจุดแล้วนะครับก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็จะเรียพ่นสีจริงนะครับโอเคอันนี้ก็ ใกล้ หมดแล้วเนาะไอ้นกแม่นบ่ห้อยหมดแล้วเนาะ โอเค นี่เราเก็บรอยเสร็จก็ต้อง เป่า ข้ามนำข้ามน้ำข้ามฝุ่น ที่เราขัด ให้แห้งสะอาด โอเค เอาเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับ อันนี้คือคร่าวๆในการที่อยู่ในห้องอบสีนะครับ ไปดูข้างหลังกันหน่อย ทำอะไรกันบ้าง อ่านี่ซูซูกิสวิฟนะครับคลิปที่แล้วก็ ตอนนั้นอยู่ในห้องพ่นสีตอนนี้ออกมาแล้ว ช่างติ๊กกำลังลูบ น้ำก่อนที่จะทำการขัดสี อันนี้เอาลูบกระดาษทรายเบอร์ใดติ๊ก
พันห้าครับ
อ่ากระดาษทรายเบอร์พันห้านะครับเป็นเบอร์ละเอียด
ครับ
ก่อนที่ทำการขัดสีโดยใช้ใบขนแกะนะครับ Suzuki Swift คันนี้นะครับก็ ชนด้านท้ายมา มีการทำสีฝาท้ายฝาปิดท้ายนะครับ แล้วก็ ทำสีกันชนด้านท้าย เป็นสีขาวมุกนะครับ สีโอเคใช้ได้ละก็เหลือแต่ขัดสี แล้วก็อีกคันนึงนะครับ อันนี้ Honda City คันนี้มีปัญหาเรื่องน้ำเข้า ในห้องโดยสาร เมื่อวานลองเทสแล้วนะครับ เอาน้ำ ราด สายยางนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำใส่หน้ากระจกนะครับ น้ำก็จะเข้ามาบริเวณแถวๆนี้นะครับ มันก็จะมีร่องร่องน้ำด้านด้านหน้านะครับ เราจะออกด้านข้างตรงนี้ เมื่อวานลองซีลแล้ว แต่ยังไม่หายนะครับ คาดว่าคันนี้เคยชนมา ดูจากรอยชนนะครับ อ่า นี่รอยชน รอยที่เคยทำมา ไม่แน่ใจมาทำมาจากที่ไหนนะครับ แต่ว่าคราวนี้พอลูกค้าไปใช้ น้ำซึมเข้านะครับ ในรอยต่อนะครับ น่าจะอยู่ข้างในแถวๆนี้ครับ คราวนี้ ผมก็เลยสั่งให้ช่าง ถอดกันชนหน้านะครับ ถอดกันชนหน้า ถอดแก้ม เพื่อจะดูในตรงเนี้ยมันจะมีร่องที่จะน้ำลง เดี๋ยวต้องมาตรวจดูข้างในนี้นะครับ ว่าน้ำมันเข้าจุดไหนได้บ้าง พอน้ำมันมันมันไหลนะครับ ไหลมาตรงร่องน้ำเสร็จปุ๊บเนาะ ถ้า มันไม่มีอะไรรั่วเนี่ย มันก็จะไม่เข้าห้องโดยสาร แต่ว่าปรากฏว่าคันนี้ มีอาการคือน้ำซึมเป็นหยดออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ พรมตรงนี้ยังไม่แห้งเลย นะครับ ยังมีเปียกๆชื้นๆอยู่ แต่ว่าถ้าเราจะรื้อตรงนี้ออกให้หมดเนี่ย มันต้องรื้อคอนโซลนะครับ ซึ่งอาจจะลำบาก เดี๋ยวจะลองรื้อด้านหน้าก่อน นะครับ แล้วก็หาจุดที่ซีล โอเค เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับ ซ่อมน้ำรั่ว ขัดสี ในห้องก็พ่นนะครับ ส่วนห้องเตรียมพื้นก็มีชิ้นงานเตรียมพื้นรอให้สีแห้งอยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ